กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ร่วมกับ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ กรรมลิขิต
มีหยังให้ซอยหัวหน้า
ก็บ่มีหยังหลาย พอสิรู้จักฮอยรองเท้าในรูปนี้บ่
ฮอยรองเท้านี่บ่ บ่รู้จักดอก
เบิ่งใหม่เบิ่งบ่คุ้นแหน่บ่
โอ้ยบ่รู้จักอีหลีคิดบ่ออก มันบ่มีผู้ใดใส่ดอกรองเท้ารุ่น เสียใจนำ
ซั้นเอาจั่งซี้ซะ คันโตรู้จัก รองเท้าในรูปนี้ บอกเราแหน่เด้อ
รู้สึกซึมซึมก็เลยหอบเอาร่างพังพังมาจบที่ร้านไอติมท้ายหมู่บ้าน ความเย็นเจี๊ยบของไอติมทำให้ผมหน้าบูดระบึ้ง บ่ทันใด ผมก็เหลือบไปมองเห็นคุณผู้หญิงที่มุมนั้น
ดิฉันสาวจันทร์ โกบกั้ง
ผมขออนุญาตเลี้ยงไอติมคุณจักโจกได้บ่ครับ
ท่าทางมันเป็นตามีเงินเนาะ
ดูจากท่าทางของสองคนนี้ คืนนี้ต้องมีการผสมพันธุ์กันอย่างแน่นอน
หลังจากที่เมื่อยมาหลายกับคดีต่างต่าง ผมก็หอบเอาร่างเหี่ยวเหี่ยวมาเฮ็ดคดีต่อ คดีจอมโจรตาห่าง หลังจากรื้อคดีเก่าเก่า ผมก็สะดุดใจคดีค้าหน่อไม้ส้มกับปลาแดกบองเถื่อนในโรงเรียน บ่รู้คือกันว่ามันสิเกี่ยวกันบ่ ทางเดียวที่ผมสิรู้ คือผมต้องไปหม้องหั้น
กินโตหัวหน้ามันช่วยมาแต่ปลายทุ่งเชียวนะ
ยอมรับเลยว่า ปิดบังโตได้ดีอีหลี ปืด คดีฆ่าหน่อไม้ส้มกับส้มป่อน้อยเถื่อนของมึงในโรงเรียนเฮ็ดให้เกิดการจลาจลขึ้น เฮ็ดให้ต้องเข้าปะทะกับตำรวจแล้วมีคนตายมากมาย แต่ก็มีคนรอดชีวิต แต่เสียดาย มันนี่ต้องสูญเสียการมองเห็นไป นายชนาธิปหนองน้ำโพบักปืด
ยอมรับว่าหัวหน้าหาความจริงมาได้ แล้วมันจะมีประโยชน์อิหยังที่มาบอกผม
มันก็เป็นแรงจูงใจที่ให้มึงตั้งศาลเตี้ยขึ้นมารบกวนทำงานของเฮาไง มึงเข้าใจบ่
มันก็ดีบ่แม่นติหัวหน้าที่ผมได้ซอยกบตำรวจนี่ครับ
มันบ่ดีดอก หน้าที่บ้านเมืองเขามีกฎมีแปรมีคืน คืนนี่หูจะบ่คืนเป็นจังได
หัวหน้าหัวหน้าจับผมยังนี่ผมไม่ได้ผิด
มึงตั้งโตเป็นศาลเตี้ย โหล ฮะเออเออเดี๋ยวไปตรงนี้ละเอาก่อนเอาก่อน ไป ยังไงวะ
ลูกน้องมึงเสียเลย มันออกอาละวาดอีกแล้วครับ แต่มี จอมโจรมาซอยมันไว้ ให้หมอชันสูตรเบิ่งแล้ว มันเสพยาบ้ามา
หน้าตาก็บ่ดีมึงเสพยาบ้าอีกเนาะ หมอ ว่าไงหมอ
หมอพองบ่เสี่ยวเล่นมึงติ
บ่แม่นครับอาการมันเป็นจังไดครับหมอ
โอ้ ถามหยังมาปากก็บอกเลยนี่ ฮ่านี่
เดี๋ยวเฮาสิออกไปหาเบาะแสเพิ่มเติมนะเข้า นั่งอยู่นี่หนหวยว่ะ ฝากห้องให้เด้อ มีหยังก็โทรหาเฮา ไป โชคดีกันเด้อเพื่อน
หลายนะ
เฮ้ยคนเฮามันก็ต้องรอแน่
ฮะ คุณจัน ยังครับคุณจัน
นักสืบฝีมือดี สุดท้ายก็ต้องตายแล้วไม่ยิงโง่ได้แท้
กลัวแล้ว มึงนี่เอง ที่เป็นคนฆ่าน้องไม่สมกับปลาแดกบองเทียนในโรงเรียน
เฮ้ยยังวะไปจับตัวมันมัดไว้ เออโอ้ยอย่าดูคอเนี้ยจะดูอีแตกโอ้ย
เดี๋ยวกูสิยัดเยียดความเจ็บปวดให้มึงแบบบ่มีวันลืมเลย บักนักสืบฟุยมัวหลงยุค ฮะ
ผู้ใดวะ
มาซอยกูยังวะ
อย่าเทเลยโอ้ย
คุณจัน คุณจัน คุณมาซอยผมเป็นหยัง
ฉันก็บ่รู้คือกัน ร่างกายของฉันมันขยับไปตามจังหวะของหัวใจ
โอ้ยสูสิป้ากันตายแล้วสูยังมาหวานกันอยู่เนาะไปไปลุกลุก ไปเสียเลย
สูบบุหรี่มันบ่ดีเด้หัวหน้า
แจ้งความจับมึงซะบ่ขอหาขัดขวางเจ้าที่สูบยานี่
ข้อหานี่มันบ่มีดอก
หรือว่าสิแจ้งจับสร้างทำรองเท้านี่ล่ะ
สิไปจับเราเฮ็ดหยังเราบ่ได้เฮ็ดหยังผิด
มึงยังมาตั้มไขเสือ กูว่าสร้างข้ามึงเขา เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งเบิด และเป็นหมู่กับพ่อมึง แล้ว ยังไปซอยมึงในเหตุการณ์ที่ฆ่าน้องไม่สมแต่ยังเป็นคนที่สอนให้มึงนี่เป็นคนที่แข็งแกร่ง และกล้าหาญบ่คือคนตาบอดหรือคนพิการทั่วไป
แม่นแล้วครับ ตั้งแต่พ่อกับแม่ผมตายไป คนที่ช่วยชีวิตผมไว้ก็คือช่างเฮ็ดรองเท้า เพิ่นพาผมเข้าโรงเรียนสอนคนตาบอด และสอนให้ผมแล่น ผมฝึกแล่นอย่างหนักจนแล่นไวกว่าแมลงวัน แล้วผมก็ออกสืบคดีต่างต่างเพื่อกำจัดคนชั่วชั่ว และช่างเฮ็ดรองเท้านี่ล่ะ ที่สอนให้ผมรู้ว่า ความพิการของร่างกายมันบ่ใช่อุปสรรคในการทำความดี
ฮู้ว่าจั่งซี้แล้วหัวหน้าสิจับผมอีกบ่
โตอาจสิยังบ่ฮู้สมัยตะกี้หมู่เฮาก็แล่นไวฟ้าขานคือกัน เอาไหมหัวหน้า แล่นไวก็แล่นไปติหัวหน้า
เฮ้ย จะทีมกูสิวะ
แนะนำประสบการณ์กรรมลิขิตได้ตามที่อยู่นี้ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สอง สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก และทาง Facebook กรรมลิขิตแฟนเพจ
กรรมลิขิต